จังหวัดนครปฐมเปิดงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจัดระเบียบสายสื่อสารโทรคมนาคมเพื่อให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยอย่างเป็นระบบครับ นายสุรศักดิ์เจริญสิริโชติผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมเปิดงานการจัดระเบียบสายสื่อสารโทรคมนาคมบนเสาไฟฟ้าของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดนครปฐมประจำปี 2565 ที่บริเวณลานจอดรถ JR คาราโอเกะอำเภอเมืองนครปฐม นายพิเชษฐ์อรุณมาศผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดนครปฐมกล่าวว่าด้วยสภาพความไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยของสายสื่อสารเป็นปัญหาที่สะสมมาเป็นระยะเวลานานนะครับยากต่อการแก้ไขให้สำเร็จลุล่วงในเวลาอันรวดเร็วการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจึงได้ดำเนินการประสานต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันแก้ไขปัญหามาอย่างต่อเนื่องทั้งการนำสายลงใต้ดินและการแก้ไขสายบนเสาไฟฟ้าแต่เนื่องจากการนำสายลงใต้ดินนั้นจะต้องใช้งบประมาณสูงอีกทั้งพื้นที่ความรับผิดชอบของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคมีอยู่ค่อนข้างมากนะครับการนำสายลงใต้ดินจึงทำได้เพียงพื้นที่สำคัญบางส่วนเท่านั้น ซึ่งจะมุ่งเน้นไปที่การจัดระเบียบสายสื่อสารบนเสาไฟฟ้าเป็นหลักในปี 2565 ทั้งนี้นะครับจึงได้จัดทำแผนปฏิบัติการจัดระเบียบสายสื่อสารโทรคมนาคมบนเสาไฟฟ้าของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคทั่วทั้งจังหวัดนครปฐมและกำหนดคิกออฟการปฏิบัติการที่บริเวณถนนราชมัคคานะครับจากบริเวณแยก JR คาราโอเกะไปที่โรงแรมทานตะวันซึ่งมีระยะทางประมาณ1กิโลเมตร เกือบ2กิโลเมตรนะครับโดยได้รับความร่วมมือจากเทศบาลนครนครปฐม บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชนหน่วยงานสื่อสารทุกหน่วยงานและการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเพื่อร่วมกันขับเคลื่อนการจัดการสายและอุปกรณ์สื่อสารโทรคมนาคมให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยอย่างเป็นระบบและเพื่อเป็นการสร้างทัศนียภาพที่สวยงามสร้างความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนโดยส่วนรวมและยังก่อให้เกิดความมั่นคงในระบบจำหน่ายไฟฟ้าของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอีกด้วย